วันนี้เรามาติดตั้งเพลาลอยให้กับ รีโวนะครับ ตอนนี้ทดสอบน้ำหนักประมาณ สี่ ตันนะฮะ คันนี้ลูกค้าทำย่อกันนิดนึงนะครับ แต่ก็พอไหวนะครับ ระดับ สี่ ตัน คันนี้ล้อเขาจะถ่างนิดนึงนะครับ ลูกค้ามีล้อมาแล้ว ล้อถ่าง ถ้าหาล้อหุบกว่านี้นะครับ ถอดลูกยางนั่งเพลาออกนะครับ ถอดลูกยางนั่งเพลาออกก็ล้อมุดซุ้มเข้าไปได้เลย เพราะเพลาเป็นเพลาแขน สามสิบ นะครับ หาล้อที่ไม่ถ่างนะครับ ก็ถอดลูกยางนั่งเพลาออกก็สามารถที่จะบรรทุกได้ละ สี่ ตัน สี่ ตัน ห้า ก็ไม่นั่งเพลานะครับ ตอนนี้ที่มีลูกยางชนเพลาเพราะว่า หนึ่งคือเขาทำรถย่อนะฮะ คือเราทำรถย่อแหละพูดได้ง่ายนะฮะ แต่ว่าลูกยางมันจะชนเพราะว่า ตัวช่วงระยะยืดหยุ่นมันเหลือน้อยนะครับ แต่ถ้าถอดลูกยางออกก็ต้องหาล้อเปลี่ยนใหม่เพราะล้อมันถ่างนะฮะ เราหาล้อที่หุบได้ก็ถอดลูกยางนั่งเพลาออกได้นะครับ โอเค นี่ก็จบแหละ สี่ตัน สี่ตันกว่าก็พอไหวนะครับ อ่ะ เปลี่ยนเป็นเพลาลอยนะครับ ใช้เพลาลอยงานสร้างจะดีกว่านะครับ เพลาลอยงานสร้างก็แข็งแรงนะครับ แต่ลูกค้ามีชุดล้อมีชุดแหนบมานะครับ ชุดล้อชุดแหนบเดี๋ยวเราเอาของรถคันเก่าของลูกค้าเอามาใส่มาแปลงใส่ให้ใหม่ อ่ะ ได้หมดนะฮะ คันนี้ก็จะใช้เพลาของเราอย่างเดียวนะครับ เป็นเพลาลอยที่มีเบรกมือมี เอ บี เอส นะครับ ใช้งานได้ โอเค ขอบคุณมากครับ